เอาเปลี่ยนช่อง กดเปลี่ยนช่องก่อนลูก เปลี่ยนช่อง ไหนเปลี่ยนช่องคือปอเหรอ เปลี่ยนช่องปุ๊บเปลี่ยนทีวีเร็ว เปลี่ยนช่องก่อน เปลี่ยนช่องก่อน อย่า อ่ะ อย่างลูก พ่อบอกพอช่องนี้แล้วโมเดลเปลี่ยนช่องให้พ่อก่อน เปลี่ยนช่องเลยลูก เปลี่ยนช่อง อืม เปลี่ยนเหลียง เปลี่ยนเหลียง กดให้เปลี่ยนกันกะ